เรามีข้อสังเกตนะคะที่เกี่ยวข้องกับ Multiple Allele นะคะ มีสูตรนะคะในการหา
วันนี้ เราจะมาเรียนรู้ถึง ระบบของสัตว์ เป็น reproduction นะครับก็คือ ในการสืบพันธุ์ของสัตว์ชั้นต่ำและชั้นสูง รวมถึงสิ่งมีชีวิต ที่อาจจะไม่เรียกว่าสัตว์ก็ได้นะครับ เพราะเพราะว่ามันจำกัด ความหมายเนี่ยค่อนข้างที่จะ ได้ยากนะครับ บางตัวเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ก็เป็นสัตว์ แต่ก็มีความหมายก็คือ ทางวิทยาศาสตร์
อันนี้เป็นหมู่เลือดของคนนะคะ ถูกควบคุมโดยยีนสามพันธุกรรมสามชนิด เราให้ ไอ เอ ใหญ่นะคะ แทนยีนควบคุมเลือดหมู่ A ไอ บี ใหญ่แทนยีนควบคุมเลือดหมู่ B แล้วก็ I เล็กแทนยีนควบคุมเลือดหมู่ O ดังนั้นจะมีฟีโนไทป์หรือลักษณะของหมู่เลือดเนี่ยสี่หมู่ คือหมู่ A หมู่ B หมู่ เอ บี แล้วก็หมู่ O มีลักษณะของจีโนไทป์ ทั้งหมดหกลักษณะ นะคะ นักเรียนดูตามก็คือ I A ใหญ่ I A ใหญ่ กับ I A ใหญ่ I เล็ก เป็นเลือดหมู่ A ในขณะที่เลือดหมู่ B มีจีโนไทป์สองแบบก็คือ I B ใหญ่ I B ใหญ่ กับ I B ใหญ่ I เล็ก เลือดหมู่ เอ บี มีจีโนไทป์หนึ่งแบบ ก็คือ I A ใหญ่ I B ใหญ่ แล้วก็เลือดหมู่ O มีจีโนไทป์หนึ่งแบบ คือ I เล็ก I เล็ก เรามาดูหลักการให้เลือดตรงนี้สำคัญมากนะคะ ผู้ให้เลือดต้องไม่มีสารแอนติเจนชนิดเดียวกับแอนติบอดีของผู้รับ เพราะปฏิกิริยาแอนติเจนกับแอนติบอดีที่เหมือนกันจะเกิดการ agglutination ก็คือการตกตะกอนนะคะ เกิดการตกตะกอน ทำให้เลือดอุดตันตามเส้นเลือดและเป็นอันตรายนะคะต่อเลือดผู้รับ หมู่ A จะมีแอนติเจน A แต่มีแอนติบอดี B เรียนดูตามนะคะ หมู่ B มีแอนติเจน B ถ้าแอนติเจนของผู้ให้ แอนติเจนของผู้ให้ ตรงกับแอนติบอดีของผู้รับ สมมุติคนมีเลือดหมู่ A จะให้เลือดหมู่ B แอนติเจนของคนผู้ให้ เป็นหมู่ A ไปตรงกับแอนติบอดีของผู้รับ A ตรงกับ A เห็นไหมคะ เลือดเกิดการตกตะกอน นะคะ ผู้รับจะเป็นอันตราย ส่วนหมู่ เอ บี มีแอนติเจน A และ B แต่ไม่มีแอนติบอดี A และแอนติบอดีแอนติบอดี B เราจะให้หมู่ เอ บี ให้หมู่ A ได้ไหม หมู่ เอ บี อย่าลืมแอนติเจนของผู้ให้ หมู่ เอ บี มีแอนติเจน A กับ B ส่วนหมู่ A มีแอนติบอดี B ก็ตรงกันอีก เพราะฉะนั้นหมู่ เอ บี ให้ไม่ได้ทั้งหมู่ A หมู่ B แล้วก็หมู่อะไรคะ หมู่ O แต่ตัวของถ้าเราในทางกลับกันหมู่ เอ บี จะเป็นผู้รับรับได้ไหม ให้หมู่ A ให้หมู่ เอ บี ได้ไหม หมู่ A มีแอนติเจน A ถูกไหมคะ แต่หมู่ เอ บี ไม่มีทั้งแอนติบอดี A และ B เพราะนั้นหมู่ เอ บี รับได้ทุกหมู่ ในขณะที่หมู่ O นะคะ นักเรียนพิจารณาหมู่ O หมู่ O ไม่มีแอนติเจน A กับ B เพราะนั้นหมู่ O จะไปให้ทั้งหมู่ A หมู่ B หมู่ เอ บี ได้หมด เพราะตัวเขาเองไม่มีอะไรคะ แอนติเจน ตรงนี้สำคัญนะคะ